จากนั้นเองก็เป็นกำลังใจที่ที่จะทำให้พี่ มีงาน
เลยแทนที่ว่าเรา drop แล้วจิตจะตกไม่ตก
ครับ
ฮึดขึ้นมาอีก
<laughs>
ให้มันรู้ไปคนไทย
ครับ
เออมีคนนิดนึงไม่ชอบ
ครับ
เราต้องพยายามให้คนไทยรักมากๆให้ชอบมากๆเลยออกแบบเยอะแยะเลยคนนี้
อืม ครับ เรื่องของการออกแบบนี่คือมีมีมีตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่ถึงถึงเท่าไหร่ครับคือ
โหตั้งแต่หลังไม่ถึงถ้าเกิดความกว้างยาวเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงฟุต
ไม่ถึงฟุต
นะจนทั้งเป็นสองสามเมตรก็มี
อืม สามเมตร
นะคือหลังเล็กๆเนี่ยหลังนี้เนี่ยประมาณประมาณเนี้ย
อืม
ประมาณสิบเซนก็มีนะ
ครับ
สิบเซนสิบห้าเซนหรืออะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม อย่างอย่างนี้เขาเรียกว่ามณฑปหรือว่าเรียกว่า
ตัวนี้เขาจริงๆแล้วมันเป็นศาลศาลพระพรหมจำลอง
พระพรหมจำลองอ๋อ คือสี่ด้าน
สี่ด้าน
พระพรหมจำลอง
จตุรมุข
ใช่ไหม
จตุรมุข
ครับ อืม
จตุรมุข
พระพรหมนี่คือเราเราเรามีการแกะลูกลูกค้ามีมีบอกครับว่าอยากให้แกะพระพรหมให้หน่อย
มีมีมีมาสั่งเหมือนกันมีสั่งแกะมีสั่งแกะแล้วก็รับ
ครับ ครับ
แล้วก็รับพระพรหมนี่ก็รับ แต่ว่าก็นานๆทีแต่ว่าอย่างสมมุติว่าเป็นโรงงานใหญ่ๆแต่ส่วนใหญ่นี่ถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆแถวแถวเอ่อริมทะเลเนี่ยจะสั่งเป็นพระพรหมมากกว่า
ครับ
เราใช้เป็นศาลพระพรหมมากกว่าเพราะว่าก็อยู่อยู่อยู่ใกล้ๆเขาส่วนใหญ่ความเชื่อนะ
ครับ
ว่าพระพรหมนี่จะจะคุ้มครองได้มากกว่า
ครับ
แล้วก็จะสั่งเป็นศาลพระพรหมไปแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะสั่งเป็นศาลพระพรหมแล้วก็สั่งเป็นองค์พระพรหมไม้สักแกะสลักด้วย
ครับ
เราก็มีทีมงานที่ที่แกะสลักตรงนี้อยู่เหมือนกัน
อื
เพราะว่าอย่างของพี่นี่ไม่ได้ทำกันอยู่แค่ตรงนี้เพราะในกลุ่มนี้มันก็จะแยกกระจัดกระจายกันไปก็จะมีว่าที่ที่ที่เป็นกลุ่มที่แกะสลักด้วย
ครับ
ที่เป็นเป็นเป็นองค์เพราะว่าอย่างพี่กบเนี่ยถามว่าพี่กบแกะเองได้ไหมพี่กบแกะเป็นองค์ไม่ได้แต่ว่างานงานงานแกะอย่างอื่นพี่กบทำได้
อืม
แล้วก็จะมีจะมีจะมีที่ที่รับคือโอเคตรงนี้เนี่ยพวกพวกกัน
ครับ
นะเป็นญาติกันเนี่ยก็โอเคว่านี่เขาทำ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 แกะสลักองค์เฉพาะแต่ให้เขามาทำตรงนี้ได้ไหมเขาก็ทำไม่ได้
ครับ
ให้เขามาทำศาลเขาทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดจะให้แกะสลักเป็นเป็นเป็นอย่างอื่นเนี่ยเขาทำได้
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
มันจะไม่เหมือนกัน
ที่ ตรงนี้เองเราทำกันกี่คนครับ
เฉพาะในจุดนี้ก็ประมาณเฉพาะที่ที่เรือนเรือนพี่เนี่ยประมาณห้าหกคน
ห้าหกคน
ประมาณห้าหกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อในกลุ่มที่แกะสลักมันจะมีเยอะกว่านั้น
ก็จะมีการแยกออกไปตั้งแต่เอ่อเรื่องของการออกแบบ
อ่า
การ เมื่อกี้เขาเรียกอะไรนะใส่ไม้หรือว่าอะไรนะ
ใสใสใสไม้แกะไม้แกะสลักฉลุไม้
ใส่ไม้ อ่าแกะไม้แกะสลักอืม
ประกอบเรือน
ประกอบเรือน
อ่าจะมีเยอะ
ทาสีด้วยเคลือบเงา
อ่าทาสีเสื้อเคลือบเงา
ไม้สักนี่คืออยู่อยู่อยู่นานไหมอยู่คงทนอยู่
นานนะ
นะ
ถ้าเกิดถ้าเทียบนะพี่ว่านะเอ่อเท่าที่พี่ดูมาเนี่ยแต่จะความได้เนี่ยพี่ว่าศาลปูนเนี่ย
ครับ
จะสึกง่ายกว่าไม้สักด้วยไปเร็วกว่า
ไปไปเร็วกว่า ครับ
ไปเร็วกว่าไม้สักเพราะไม้สักเนี่ยเยื่อไม้เนี่ยมันความยืดหยุ่นมันจะมันจะจะมากกว่า
ครับ ครับ
และอย่างคือปลวกมอดแมลงเนี่ยไม่ค่อยชอบพวกไม้สัก แต่ถ้าเกิดว่าเรารักษาดีๆเนี่ยจะอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเลยนะ
อืม
อย่างมีลูกค้าของพี่นี่รายหนึ่งนี่รู้สึกว่า เออ เขาจะตั้งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นศาลศาลพระภูมิไม้สัก
ครับ
นะเขาตั้งแต่รุ่นทวดเขาอะ แล้วเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย จนถึงถึงถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเพิ่งมาเปลี่ยนเพิ่งมาเปลี่ยนนี่ไม่ใช่ว่าศาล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 มันผุหรืออะไรนะที่เปลี่ยนก็คือว่าเขาเห็นศาลเก่าแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนแบบใหม่
ครับ
นั่นแสดงว่าไม้สักมันก็ทนนี่อย่างบ้านที่เราอยู่เนี่ยเราก็ทนใช่ไหม
ครับ
บางบ้านเนี่ยบ้านไม้สักเนี่ยอยู่เป็นร้อยร้อยปี มันอยู่ที่การรักษา
อย่างพื้นพื้นเรานี่เป็นไม้
อ่าใช่พื้นไม้ อยู่ได้นาน ได้นานอย่างหลังหลังที่พี่ตั้งอยู่นี่หลังหลังนี้ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ใครจะรู้นะว่าวันหนึ่งห้างที่เราเดินทุกวันทุกวันทุกวันหลายๆห้างในกรุงเทพ
อืม
ที่เห็นศาลพระภูมิเรือนไทยเราเดินผ่านแล้วก็แค่ยกมือไหว้
ใช่
จะเป็นฝีมือของบ้านพี่กบทำภูมิใจมาก
อืม ภูมิใจภูมิใจแล้วยังคนเห็นว่าโอ๊ยสวยสวยแล้วคนบางทีพี่ไปออกงานนะพี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะค้าขายนะพี่คิดว่าโอเคว่า
ครับ
คนมาชอบเรามาถ่ายรูปของเราเห็นว่าเราสวยนะปลื้มนะ
ครับ ครับ ครับ
ปลื้มนะ แล้วพี่ก็ขายแปลกๆด้วยบางทีคนมาต่อราคาเนี่ยเขาบอกว่ามันเคยไปเจออยู่รายหนึ่งที่พี่ไปออกงานที่เมืองทอง
ครับ ครับ
ก็ ลูกก็เข็นรถพ่อมา
อื
เสร็จแล้วก็ให้พ่อเขาบอกชอบเนี่ยชอบงานไม้ขอดูให้เข็นตรงนี้แล้วก็ลูกเขาไปเดินดูอย่างอื่น
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ซิปเขากวักมือเรียกตอนนั้นพี่พี่พี่ทำทำทำเป็นเป็นแสนจำลองไว้ เขาบอกว่าหนู หลังนี้เท่าไหร่ พี่ก็บอกว่าห้าพัน บอกห้าพันแต่เนี่ยบอก ลุงเนี่ยแอบเก็บเงินนะแอบลูกไว้ลุงมีแค่สามพันนะสามพันได้ไหมแต่ลุงอยากได้น้ำตาคลอเลย
ครับ
อยากได้ลุงอยากได้เพราะว่าตอนนั้นตอนพี่ทำเป็นเรือนไทยเรือนไทยจำลองทีนี้มันมีสะพานมีอะไรด้วยไง
ครับ ครับ ครับ
มันน่ารักนี่เรา เออเราก็คิดใจนะน้ำตาคลอเลย แม่ไม่อยู่มองไปน้องไม่อยู่ อ่ะลุงให้
<laughs>
ให้เฉยเลย
ขนาดเท่าไหร่ครับตอนตอนนั้นที่เรียนไทย
ก็หลังหลังหลังประมาณเนี้ย
ครับโอ้โห
หลังประมาณเนี้ยเป็นเรือนไทยคิดว่าเป็นเรือนไทยหมู่นะมีสะพานด้วยนะ
คิดดูนะ อ่ามีสะพานด้วยมีสวนเนี่ย
แล้วนั่งทำกี่วัน
มี
แล้วนั่งทำกี่วันคิดดู
มีพื้นที่สวนมีอะไรตามจินตนาการเรือนไทยตามตามที่เราวางไว้ตรงเป๊ะเลย
<laughs> เออ อืม
คือง่ายๆครับถ้าใครตอนเด็กๆใครที่เคยดูหนังจักรวงศ์ๆจะเห็นว่าหนังไทยละครไทยที่ที่ออกตามทีวีตามช่องต่างๆ
อืม
ก็จะเริ่มมีการปลูกฝังว่าอยากได้แบบนี้
อืม
แต่เรื่องของการสร้างจริงมันมูลค่าการสร้างเรือนไทยนี่มากกว่าบ้านสมัยใหม่
ใช่
เพราะว่ารายละเอียดแตกต่างกันเยอะ
ใช่แพงแพงมากหลายล้านน่ะหลังหลายล้านแต่ก็ภูมิใจนะโอเคเราให้คนแก่ไปได้คนหนึ่งเหมือนก็ให้ของขวัญเขาอะโอเคว่าได้ได้ได้แค่ค่าอุปกรณ์มาก็โอเค
ครับ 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 <laughs>
<laughs> อย่างนั้นก็มีพอกลับมานะแม่แม่แม่ว่าไม่ว่าไม่เป็นไร
ส่วนค่า ครับอืม
ไม่เป็นไรนั่นคือความภูมิใจของเรา
ครับ
นั่นมันคือข้อข้อแตกต่างกับความภูมิใจของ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 ความเป็นคนไทย
อืม ทำอะไรบ้างครับวันหนึ่งที่ที่กบนั่ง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 ทำมีแบบไหนบ้างที่ทำเยอะเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยเยอะเลยเยอะมากเลยเยอะเลยสารพัดเลยแล้วยิ่งยิ่งถ้าเกิดยิ่งไปไปท่องเที่ยวยิ่งไปเห็นแบบโบราณโบราณอะไรแปลกๆเนี่ยแบบแปลกๆเนี่ยพี่กบจะชอบถ่ายรูปกลับมาแล้วมาดีไซน์แหละเอาไหนที่ว่าดีไซน์เราเราจะทำแบบไหนได้จะทำแบบไหนได้
ครับ
ทำยังไงที่จะออกมางานงานที่มันแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ครับ
เนี่ยชอบชอบแบบนั้นพี่กบชอบมาก
เห็นบอกว่ามีนักเรียนนักศึกษานี่คือเดินเดินทางมาศึกษางานที่นี่บ่อยมาก
มีเยอะเยอะ
ครับ
เทอมหนึ่งเทอมหนึ่งเยอะ เยอะ เยอะแต่ว่า น้องๆก็ไม่ค่อยจะสู้งานกันเท่าไหร่อะนะ <laughs> เออถ้าเกิดว่าน้องๆเออมีมันมีช้างเผือกสักคนสองคนเนี่ยโอเคเลยนะชอบมาก
ครับ ใช่ครับ ครับ อย่างพี่กบเห็นใครนี่คือพี่พี่กบจะจะรู้เลยไหมครับว่าแววคนนี้เริ่มแบบ
รู้เลยรู้เลยเพราะว่าเด็กบางคนนี่คือความอดทนไงเขามีความอดทนและความรัก
รู้เลยใช่ไหมว่า ครับ ครับ
เขานั่งเนี่ยนั่งทำเป็นวันๆเนี่ยเขานั่งได้นั่งทำเป็นวันๆเนี่ยนั่งได้มีรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะมีมีพอพอจะใช้ได้อยู่สองคนนะแต่นั่นเขามากินอยู่ที่บ้านเลย
ครับ
มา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 อยู่ที่นี่เลยมาขลุกเลยขอขอเรียนนั่นขลุกอยู่เลยก็มีมีมีไปเปิดร้านอยู่ที่ เอ่ออยุธยาคนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่รามอินทราคนหนึ่งไปเปิดร้านแต่ว่าเราก็ละแล้วแต่คือมันเบื้องต้นเนี่ยเขาทำได้ขนาดนี้แล้วแต่ว่าจินตนาการเขาจะไกลแค่ไหนเขาจะทำได้แค่ไหนมันนั่นมันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่อยู่กับกับวิจารณญาณของเขาแล้วแหละว่าไปได้แค่ไหน
ครับ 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 เรา
เราคือปลูกฝังคือเราโอเค
ครับ
guideline มันเป็นตรงนี้
ครับ
มันสามารถต่อยอดได้
อืม
นะแต่จินตนาการของคนเราเนี่ยเราบังคับไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมว่าน้องจะต่อยอดยังไงจินตนาการจะไปแค่ไหนพี่ไม่รู้
ครับ อยากเรียนรู้มาเลยมามาที่บ้านภูวสวัสดิ์เลยยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
อืม
ยินดีต้อนรับมาได้เลยมาศึกษานี่ได้มาคุยอะไรได้
ค่าใช้จ่ายยังไงครับผมที่ที่
ไม่ไม่
คือขอแค่ใจมีใจ
ไม่มี แค่มีใจอย่างเดียว มีใจอย่างเดียว มีใจอย่างเดียวคือให้สู้งาน
ครับ
และรักอยากทำ
อืม
จริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นคนเออเป็นจริงๆนะพี่กบก็คิดนะเราก็อยากไปโชว์งานไปออกงานนะเอางานไปไปไปโชว์อย่างเดียวนะ
ครับ
มานั่งทำมันก็เหนื่อย
ครับ
แต่มันมีคนมานั่งทำ
ครับ
เนี่ยเพราะว่าเวลาพี่ไปออกงานทีนะหรือว่าไปขายทีเนี่ยไปแสดงทีนึงก็เสียเวลา
ครับ
ทำงานเยอะเหมือนกันบางทีต้องเอางานไปนั่งทำที่นู่น
ครับ อืม แต่สิ่งที่ได้มาก็คุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้มนี่ไม่ได้หมายความว่าได้เงินนะ
ครับครับ
แต่เราได้ใจมาคุ้ม
ครับ
ใจเกินร้อย
ครับ
อย่าคิดว่าทำอาชีพนี้แล้วจะรวยน้องเราไม่คิดอย่างนั้นไม่คิดว่าแต่คนที่ซื้องานจากเราไปรวย
ครับ ครับ ครับ
บางคนนี่ที่ว่าเริ่มต้นเนี่ยที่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 มาเป็นลูกค้าเราอะเริ่มต้นเนี่ยเขายังไม่มีอะไรแนะนำให้เขาขาย
ครับ
เขามีเงินมาซื้อเราเขามาสั่งเราไปขาย
ครับ
ขายไปขายมาน้องรู้เปล่าว่าเขาส่งลูกเรียนเมืองนอก
โอ้โห
แต่พวกพี่ก็ยังโอเคทำงานไปเรื่อยๆ
ครับ อย่างถ้ามาบ้านพี่กบการทำนี่คือจะจะเป็น จะไม่มีพิธีการจะไม่มีเครื่องจักรจะไม่มีอะไรที่แบบเป็น
ไม่มีอะไร
อะไรขนาดนั้น
ไม่มี
นั่งทำคนละมุมคุณยายก็นั่งทำอยู่มุมข้างหลัง
อ่า อยู่ ใช่อ่า
นะ <laughs> แต่ละคนก็จะมีมุม
แล้วมุมข้างนอกตรงอะไรนะมีมุมส่วนตัวคือคือมุมเขาเรียกว่ามุมรักอ่ะอยากทำตรงไหนก็ทำมุมรักอ่ะนั่งตรงไหนก็ทำทำตรงนั้นอ่ะ
ทุกคนจะมีมุมส่วนตัว ครับ ครับ แล้วตรงข้างๆบ้านก็จะมีไม้เยอะพร้อมพร้อมที่จะทำแล้วแล้วแต่ว่าใครจะสั่งยังไง
ใช่ใช่ อ่า
อืมท้ายนี้จะ
แล้วก็
ครับ
มันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราอยากทำตรงไหนด้วย
ครับ ท้ายนี้อยากให้พี่กบฝากอะไรถึง คนที่เขาดูตอนนี้ว่าการอนุรักษ์ เรื่องของ ความเป็นไทย มีผลดียังไงกับกับบ้านเราบ้างที่นักต่างชาติมาเห็นเขาภูมิใจมากน้อยแค่ไหน
ตรงนี้พี่กบอยากจะฝากนิดนึงนะคะว่าเราเป็นคนไทย
ครับ
นะคะเราเป็นคนไทยอยากจะให้ช่วยสนับสนุนงานไทยนะคะศิลปะไทยหัตถกรรมไทยนะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือขนาดต่างชาตินะคะต่างชาติที่ที่ที่เขาไม่ได้เกิดในเมืองไทยไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขายังชอบเขายังรักเมืองไทยแต่คนไทย นะคะทำไม ถึงได้ทิ้งงานไทยทิ้งความเป็นไทยของเรา
ครับ ครับ อืม
ที่อยากจะฝากตรงนี้ไว้แค่นั้นน่ะ
ครับ ช่วยกันอนุรักษ์
ใช่
ถ้าไม่ลงมือทำก็ขอให้มีการ อ่าเขาเรียกว่าสนับสนุน
ใช่
งานฝีมือคนไทยมากกว่าคำว่าความเป็นไทยที่พวกคุณมอง
ใช่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผมจะเห็นว่าบ้านหลังนี้ครับจะมีการอนุรักษ์การทำเรือนไทยในรูปแบบจำลองถ้าเกิดว่าใครที่จะ มาเรียน กับบ้านภูวสวัสดิ์บ้านหลังนี้ก็ยินดีที่จะมีการให้สืบสาน ความเป็นไทยต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ